สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูพี่หมีอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาเล่น boogie board หลังจากที่เมื่อวานเนี่ย เราสอนวิธีการเล่น surfboard โดยวิธีการยืนนะครับวันนี้จะเป็นวิธีการนอนเล่นนะครับจะเป็นยังไงตามพี่หมีมาเลยครับ ไปเลยทะเลแล้วนะครับไปกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับ ได้เห็นครูพี่หมีเล่นแล้วเนาะกับกระดานโต้คลื่นอันนี้นะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับขอตัว ลาไปพักผ่อนเจอกันในเมืองพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย